จิ้มฮะ มีการ์ดเหลือเยอะไม่ห่วงไม่ห่วง ชนะครับบึกเรียบร้อย โอ้โหเผาเด็กด้วย หยาบช้าสุดๆ เผา อ่าครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้จะมาเล่นเกม Legends of Runeterra กับผมนายกล่องส้มอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น deck โอเคขอเปิดก่อน deck Deep เป็น deck ที่ไม่ค่อยมีใครมาเอามาหยิบมาเล่นหรอกเนาะ แต่ผมเชื่อว่ายังไงมันก็เก่งอยู่ดีอ่ะ งี้ที่จริงผมจัดไว้งานแล้วแต่ก็เล่นประมาณนี้ก็คือเอาดาเกเกอร์ turn หนึ่งมาดึงสามใบทิ้งก่อนนะครับแล้วก็มีกล่องนี้ก็แต่กล่องนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เฮ้ยแต่ก็จำเป็น ผมเลยเอามาแค่สองใบพอเพราะแบบมันไม่จำเป็นต้องแบบทิ้งคอร์สไปถึงแบบ เออไปถึงแบบสิบสองใบหรอกครั้งอ่ะ เอางี้มาบล็อกศัตรูนะครับแล้วก็ทิ้งถ้าสิ้นลมก็ทิ้งการ์ดแล้วก็ฮิวด้วยเนาะเป็นคือว่าสารพัดประโยชน์ยังไงก็มีนะตรงนี้ วายฟีกเอาไว้ยิงตัวเล็กเนาะแล้วก็เอา เอามันมุมมาบล็อกใช่ ตรงนี้ก็ทิ้งสามใบในกลุ่มด้วยโอเค อันนี้ผมใส่มาเป็นกรณีพิเศษก็คือลดค่าลายพันธมิตรลงแล้วก็จั่วเข้ามาฮะ ใช้กรที่แบบนี้นะใช้กรที่แบบ คือรีบๆใช้เลยก็ได้ไงจริง แต่ก็ผมชอบเอามาใช้กรที่แบบดีไปแล้วอ่ะใช่ได้เปรียบ อันนี้ก็คือแรงม้าก็คือเกิดสลัสยอกนะครับก็คือ หย่อนก็ถ้ามันไม่ใช่ก็หย่อนทิ้งการ์ดไปเรื่อยๆเอามาใครเอามาเผาเด็กสโก้อันนี้ทิ้งสองจั่วสองดีครับ อันนี้ก็มีประโยชน์คือเป็น ยู สี่ แล้วก็ตีแล้วก็จั่วครับก็คือว่าการ์ดเราก็หายไปใบนึงเหมือนกันโอเคเพราะว่าจั่วขึ้นมือเราไงมันไม่อยู่ใน deck ไง deck ก็น้อยลงโอเค อันนี้ไว้ฆ่าพวกตัวใหญ่ๆครับ อันแกมไงกิ้งอันนี้เอามาก็เอามาดูดูเลือกเองเพราะว่าอันนี้ก็คือแกงเนี้ยเราต้องยื้อให้ได้จั่วจะยีบครับเราต้องยีบง่ายครับจริงๆ อันนี้น้ำปลาแง่มๆก็ ก็ถ้าก็เอามายิงกินต้นเกมหรือหรือหรือหลังจากที่ดีไปก็ได้โอเคใช้ได้เหมือนกัน อะโคสตี้อย่างนี้เอาไว้ปิดเกมครับเวลาที่แบบ เพราะว่าเอ่อที่จริง deck เนี้ยมันแบบคือถึงแม้จะยังไงนากิโร่ออกมาได้แก่ไงกิโร่ก็แต่สิบสามสิบสามแถมมีแค่ครอปนะ ก็ยังปิด damage ไม่ได้ถ้าเขามีโกบล็อกอ่ะเพราะงั้นก็เลยเอาไอ้เนี้ยมาบล็อกแทนครับคือถ้าเขาเลือกกลับมาสิบสามคือแพ้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคมีงากิโร่แน่นอนอยู่แล้วก็ซิปเวกนะครับก็ประมาณนี้เอาเคเลอร์ก็เอามาเพิ่มมาสะพึงทำให้สกูบล็อกไม่ได้อันนี้ก็ปิดเกมได้เหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้ก็ไปลองเล่นกันเลยเนาะโอเค โอ้เจอ deck เก่าไม่เคยเจอโมโนซูริมา ชิบหายแล้วแล้ว deck เราเล่นช้าด้วยอ่ะ เอ่อเก็บนี้ไปก่อนครับขอจำเป็นเนาะ โอเค มา โอเล่นได้อยู่ ข้อเสียของพวกวงโอซีเนมาคือการเขา เขาจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ค่าแวลูน้อยกว่าชาวบ้านแต่ก็ตีใช้ได้เหมือนกัน เผาให้หมด เผา นี้เราจะมาเล่น ดีฟมันก็ค่อนข้างสำคัญเนาะ แต่เราจะดีฟได้นี่อีกงานเลยครับ คือผมไม่รู้นะว่าการเอาดีฟมาเล่นนี่มันจะคิดมันจะเป็นดีหรือเปล่าเวลาเราเจออะไรแบบเนี้ยแพ็คๆเนี้ยมันเฮี้ยมากไก่อย่างเนี้ย ที่จริงไม่ต้องจำเป็นต้องใส่อย่างเงี้ยในกั้นก็ได้ เอ็งอาเซียเออใช่ไก่ใส่มาก็ได้แล้วแก แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีอะไรที่มันเพิ่มเจงได้ดีขึ้นกว่าเดิมไง มันไม่จำเป็นถึงถึงขนาดนี้หรอก มอนลงนี่หรอวะ แล้วเก็บพวกนี้ไว้บล็อก เอ๊ะตีไปเลยดีกว่าถ้าเขายอมเอามาแลกก็ถือว่าคุ้มใช่ อ่าไงงี้ งั้นเราต้องให้เขาสู้เลย นี่เขามาตีกับเรา อ่าไม่ยอมเว้ย แต่ว่ายูนิตยังไม่มี อืม โอ้เฮียใบดีด้วย เผาใบดีกูอีก อันนี้ไว้ปิดเกมเนาะอาเชีย อาเซียเหรอ ได้ไง บุ๊บ เผาหมด จะเกินไม่ค่าก็เรื่องของคุณนะครับก็ได้ครับไม่ว่าอะไร แหม ตามนั้นฮะ ที่จริงไม่อยากปล่อยแต่แต่ต้องปล่อย ไม่อยากเสียยูนิตอย่างนี้ไป โอ้ครอบด้วย โอเคปล่อยไม่ได้โอ้โห โอ้โหเขาเขารีบเด้งครับเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเราดีไปได้แล้วเราจะได้เปรียบเนาะ ก็เลยจงใจทำแบบนั้น โอ้โหเฮียเอาสิ่งที่ดีไปด้วย Maokai Maokai เหรอ ตีไปเลยดีกว่า จึงเลือกตัวเอง เขาจะเอามาบล็อกไหมไม่เอามาเราเขาไม่ง่ายเอาอาเซียมมาบล็อกดูแต่สภาพอะไม่เอามากเนี่ยเห็นปะ ก็ตีหลุดเลือดไปเรื่อย เป็นไงกั้งมา แล้วดึงกระชากไป ไม่เป็นไร อืม ต่อไปตัวนึง อืม ที่จริงก็แอบสู้ยากหน่อย ยังไงถ้าดึงเริ่มไม่เกินหกก็ตายอยู่ดีครับยังไงก็ อ๋อ อือหือ ต่อให้เราแก็บออนไดอิงก็ไม่ได้ดีครับ ใช้ไปเลยก็ อืม โอเคไม่หิวก็ได้ยิน สาม เรือฟรี เดี๋ยวกันหนึ่งอยากได้วิวมาก บิดีบดิ เล่นยากครับยีบอะกาสมัยเนี้ยเพราะว่ามันต้องแบบกว่าจะยีไปถึงไอ้เหี้ยงานมาก อ่ะดีบแล้วสวยครับ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ได้เวลาสนุกแล้วครับ อืม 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 ได้เวลาสนุกแหละ เอามาเลยยังอ่ะ อืม เอาวะบล็อก วิสุเกตไม่ยอมฮะ โอเคเซฟอัพยังเดี๋ยวนิดนึง สวย แมว โอ้โหเคลเลอร์โอ้โห กูเริ่ม โอ้โหโคตรเดือด เราก็จะปิดเกมแล้วเปล่า อ๋อเขาก็จะให้อาร์เจวิอัพเหรอ อ่ะ เป็น เออกากิเลสโอ้สิบสาม ตายง่ายตายแน่ คุณคิดไหมครับว่าเขาจะสามารถทันหรือเปล่าครับผมว่าไม่น่าทันนะ <laughs> ทำทุกทางอะตอนนี้ ทำทุกทาง ดีไหมดีไหมอ่ะตีแล้วเขาเอามาเออหนึ่งแล้ว มาเลยครับมาเลยลูกอาบ คุณรู้ไหมครับว่าความชิบหายของดีฟของใบนี้คืออะไร นี่ครับ เจนี่ครับ อืม บล็อกนี่แล้วกัน นี่เพื่อเกิดเหตุการณ์อะไรครับบล็อกนี้ โอกาสเขาเล่นเขาเยอะอยู่ มีสองใบเขาจะมีอะไรวะ เออเล่นของมันไง อ้าวเลย แปลว่าเขาไม่รู้ว่าผมมีนี่ครับผมมี <laughs> อะโคซิตี้ เขากายนี่แล้ววะ ทำไมอ่ะทำเหมือนกันไปทำไม ฮาวทูเล่นยังไงให้การเทพ มาก่อน จิ้มครับ การเหลือเยอะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ชนะครับปึ๊บเรียบร้อย โอ้โหเผาเก๊กด้วย หยาบช้าสุดๆ เผา เรียบร้อยเอ้ยก็จริงๆเผาเก๊กเผาเก๊กของนี้ไปก็ไม่ได้ประโยชน์เลยป่ะเดี๋ยวเก๊กจักรพรรดิก็มาเหี้ย โอ้ย โอ้ เหี้ยเจอเก๊กที่เหี้ยที่สุดแล้ว ไม่งั้น โอ้เราต้องทอดีๆแล้วตอนเนี้ย แม่งเอ้ยที่ยังไม่ควรเก็บสามโอ้โหไม่ควรอย่างยิ่ง ตอนแรกก็ไม่ได้ขอแล้วมาทำไมเนี่ย มีเล่นเหมือนกันเพื่อน จะเจ้าไป ไม่มีเล่นเหมือนกันอะงั้นมีป่ะ งั้นก็ไม่มีเหมือนกันเหรอ เออดีเว้ย งั้นงั้นไม่มีเล่นเหรอเออแต่ฉันมีเล่นไงฉันขอเล่นหน่อยแล้วกันนะ แรก เอองั้นฉันขอเล่นอีกอย่างนี้นะ แรกแรก เออ เอองานหมดฉันก็หมดกันนะ จะไม่มีการ์ดเล่น เออไงไงมีการ์ดหรือเปล่าอ่ะ เอองั้นฉันขอลงอย่างนี้แก้เหนียวก่อนแล้วกันนะเยอะ เผารัวๆ แหม มีแล้วว่า ไม่กี่อ่ะไม่กี่ไม่กี่ จริงไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ ใครจะใครจะกล้าตีงายลงกับเพื่อนฉันไม่ตีงายหรอกใจใจงายกี่ใช่ สวยดีครับ น่าจะลงอย่างนี้ฮะ เพิ่มความได้เปรียบของการ์ดเกมโอเค มา อ้าวไหวกล้ามาชิบหาย อีกห้าใบจะกำดิ่ง คุณ หยับช้า บบ สี่ใบจะกำดิ่งได้แล้วเงี้ยกำดิ่งได้แล้วเงี้ยกำดิ่ง ไปเลยกิบ กิบ เฮ้เฮ้เฮ้บอ พวกมึงก็กระแดกกันได้เลยบอก งั้นอย่าโกรธฉัน ไว้ก้าฉันจะไม่ปล่อยนายไปเด็ดขาด แวมมาแล้วโอ้ปากาโก ไว้ก้าจะไม่ปล่อยนายไปหรอกนะถึงแม้งานจะเป็นเมงฉันก็ตามนะ รักเงกินใส่ตีครับ ไอ้ยังกิ้งดวงสุดชีวิตจริงๆว่ะ บายบายไม่ต้องไม่ต้องมาเล่นไม่ต้องมาเล่นไม่ต้องมาเล่นมึงอะกลับบ้านไปกลับบ้านไป เผา เซ็งง่ามาเว้ย เฮีย อ่าเขายิงเขายิงไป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  แล้วเนาะ จีไหม ไม่จีง่ายๆแล้วเกมไหม แล้วก่อน <laughs> แล้วก่อน โอ้ เซ็งอ่ะ เฮ้ยเขามีเขามีเหรอ อ๋อคาคิง เออดีดีดี ก็ฆ่ากันอยู่ดี ไม่แพงอ่ะ อืมฮึม นี่ไง ลงอะไรกี่งะ อย่างกาดคุมไม่ไม่ไม่หย่อมไม่หย่อนไม่หย่อมเพิ่มแล้วอีสัสหย่อมเพิ่มก็เหี้ยแล้ว เอาวะ เริ่มเลย อืมนอกิดูเซอร์ นอกิดูมาแล้ว บลึม เฮ้เฮ้เฮ้ เข้ามาเด็กแล้ว ยิงตรงไหน โอ้ยกระจายกามเหวงั้นเหรอ น่าสนุกดี นั่นไงง่าสินะ เอ๊เอ๊คือเขากับบูลลี่ เฮีย เอาว่ะพี่กันฝากเวลว่ะไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วว่ะ โบ โอ้กล่องโอเคเลยสุดยอดไปเลย เกิดสุดๆไงรู้ได้ปะ ลาก่อน เอ๊ะไม่ต้องมากินลูกกี่หวายเหี้ยกูเสียว อันนี้ก็ เฮ้ยเขามียิงไม่ใช่ไหมแกเป็นสโลอยู่ใช่เป็นสโลไม่ได้ ก็มีสิ่งง่ายก็เรียบร้อยไปแล้ว ตาเชี่ยอะไรเงี้ยอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็น โอ้โห เยอะมาก โอเคกูไม่รู้จะได้ไงเลยอ่ะ โอเคนอกที่หนึ่ง ต้องไงต้องลงก่อนนะ ดักแกรกเกอร์ ไป แบบแบบแบบจบ เฮ้เผากากิไปซะด้วยไอ้เหี้ยเวลซิตี้กูมีแค่สองใบ ง่ายกี่เลยเสือ ตีรอเหี้ย บะ จะได้ไงวะไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่าไอ้เหี้ย พวกตัวหงายง่าย อืม ได้ ก็ปล่อยก็ปล่อย ไม่ก็พอดีเลย <laughs> จับไงก็พอดีเลย เอ๊ะ เราก็ชิบหายเหมือนเดิมนี่หว่า ไอ้เหี้ยผมวางออเดอร์พี่ชิบหายลืมลืมไปหมดเลยกลับไปกูแบบไงทำไม มันจบแล้วครับทุกคนผมแพ้แน่เลย ผมแพ้แน่เลยการนี้โอ้ยเหี้ย เด้งอะไรงูๆวะ อืม โอ้โหคิงกูกีกูไปด้วยไอ้เหี้ย อ่า โอเคสู้ว่ะ ไม่เอาไม่สู้ ไม่เอาไม่สู้ไม่ไม่ไม่สู้ไอ้เหี้ย สู้กับเหี้ยละ เนี่ยก็เอาตรงนี้ลงครับขาหน้าแล้วก็พอหย่องอย่างนี้ให้ใช้แจ็คสัน หย่องลงไป แค่โดนเสียกชิบหายแล้ว ได้ไหมไม่ได้ไม่หมดมาก เขาลุมมันเลยวะ ตีเลยเหรอ เกินไป ขึ้นตาม ทำอะไรไปได้ เราน่าจะมาเอาใคร ไม่ไม่ไม่ โดนหกแน่นอนครับตอนนี้ โอ้โหไม่ให้ตายด้วยนะ ตีตัวโดนละ เก้าใบ ไปซะไอ้เหี้ย โอเคโค้ดจบ ตีลุกมาไม่ช่วย ตีไปสวย หยิบละ โอเคหยิบแล้วสวยสวยสวยกาเลนมาหายละ โอ้โหครับด้วยเชฟค่อยกาเลนคึกสัตว์ อืม หายไปหนึ่ง แอบปลาฉลาม เรียกเฮียอะไรออกมาเนี่ย โอ้โหเชฟค่อย ทีมทีมมีฝันใช่ไหมมึงอ่ะ นอนตีลูกก่อนดับแรก มาแล้ว เริ่ม แพ้ง่ายง่ายมากเลยตอนนี้อ่าเราแพ้ก็ได้ เอาตีเลยเหรอเพื่อน อืม เพิ่มเลือดโอเค แต่ก็ปล่อยการเล่นไปได้ โอเคตามนั้น ทำอะไรบ่ได้ มีอะไรอีกไหม โอ้โหจับไม่ตายอะดิ พายกูเหลือสิบสี่ อืมฮิวเลือด ผมมีแผนครับ ไปไปก่อนเริ่มมัน ชนะได้ชนะได้ชนะก็อยู่ถ้าเขาไม่ได้อะไรแผงอ๋อยี่ชลี ง่ายง่ายฉันไม่เอาฉันไม่ยิงก่อนนะ ครับ อืม อืม อ่ะอย่างนี้แล้วกัน รอดูครับเขาจะทำยังไง โบะ กลับไปเลยมึงอะ <laughs> กลับไปเลย เขาจะทำยังไงเขาจะยิงไหม มันยิงวะ เขาสามนะ อ๋อไอ้เหี้ยเจ็บ สวย อย่าแล้ว ผม มาก่อนโอเค แงมแงม อย่าให้ฉันเกิด <laughs> อย่าให้แกกีบ นี่คือสิ่งที่แกจะต้องเจอเมื่อฉันยีบเป็นไงล่ะ เชื่อ เอ้าสบายเลยนะ สบายเลยนะ สบายเลยนะเรียบร้อยใช่ไหมครับ เรียบร้อย โอเคครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเกม Deep ของเรานะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับเอ่อช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมครับถ้าอยากให้ผมเล่น deck อะไรก็บอกได้นะครับคราวหน้าผมอาจจะเล่น deck นี่เนาะ ฮิวเวกวิงนะครับแต่ว่ามีแพ็กกี้ออนไงเลยไม่หยิบมาเล่น ผมกลัวเจอแพ็กกี้ออนกับมันสู้ไม่ไหวอ่ะ โอเคมา โอเคครับก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ตามดูจบนะครับก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ